ฝันว่าเพิ่นเอาปลามาให้ 798 เลยครับ เพิ่นนกอยู่ใกล้เคียงมันมาบอก 77 แต่ละเขายกทิ่มไปเลยแล้ว
ปู่จ่อยกกค้อ หรือว่าปู่จ่อยสีชมพูคนเดิมครับ เอฟซี ครับผม เข้างวดนี้ 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง เข้าเต็มๆ ครับ เอฟซี ครับผม เอฟซี ที่ติดตามปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะ งวดนี้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ เอฟซี ครับผม เพิ่นว่ามาถึงวัดเห็นดินและต้นไม้ ยังมิใช่เห็นวัดดั่งคำขาน คนเห็นวัดต้องเห็นธรรมสัมมาญาณ เพ่งสังขารรู้ชัดเห็นวัดจริง เอ้า ครับ เอฟซี ครับ มาพ้อกันเนาะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่จ่อยกะ เอฟซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟซี ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเนาะ คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยเด้อครับเด้อครับ เอฟซี ครับผม ขอกำลังแรงใจจากเอฟซี ทุกท่านทุกคน ปู่จ่อยกกค้อครับ เอฟซี ครับผม เข้า 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวตรงบน 2 ตัวตรงล่างครับ เอฟซี ครับผม ชัดเจนแม่นคักแม่นแน่ครับ ของปู่จ่อยครับ เอฟซี ครับผม ผู้ใดชมคลิปของปู่จ่อย มีโชคมีหมานกับปู่จ่อย คิดฮอดคิดถึงปู่จ่อยนะครับ เอฟซี ครับผม นะครับเด้อ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ไปอยู่จำพรรษาอยู่ทางอำเภอสีชมพูครับ ย้ายจากกกค้อไปจำพรรษาอยู่พุ้นนะครับเนาะ น้ำท่วม ไปไสมาไสบ่ได้ เพิ่นว่าสิย่างออกมาจากถนนใหญ่กะระยะทางตั้ง 2-3 กิโล กะเลยลำบากการเดินทางครับ เอฟซี ผม เพิ่นก็อยู่แบบสมถะ ก็สิได้โทรถามปู่จ่อยนะครับเด้อ ผู้ใดมีโชคมีหมานกับปู่จ่อย งวดนี้แตก 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบนตรงๆ นะครับ 2 ตัวบนก็ตรงๆ แล้วก็ล่างก็ตรงๆ ครับ เอฟซี ผม นี่ครับเนาะ 798 เข้า 3 ตัวโต๊ด 2 ตัว 78 2 ตัวล่าง 77 ตัวเน้นให้ซ้ำครับ เน้นให้เลยครับ เลขสามหางนี่ เน้นให้กับเอฟซีทุกท่านทุกคนเลยเนาะครับเนาะ เอามาฟังปู่จ่อยสิเว้าสู่ฟังครับว่า เพิ่นได้ต่องวดหรือยังครับ เอฟซี ผม พอเมื่อวานโทรไปหาเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้รับสาย สงสัยสิฝนตกแฮงล่ะครับ เอฟซี ผม ไปฟังปู่จ่อยสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟซี ครับ กราบนมัสการปู่
เออ นะ
โอ้ย คือเขาคักเขาแน่แท้ปู่
ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ครับผม ทั้งล่างทั้งบน ทั้งสามตัวโต๊ดพุ้นน่ะ
แม่มึง
โอ้ เป็นจังไหนปู่ ทั้งเงินพุ่นแม่ออก
เอาทั้งนี้ แปลว่าบ่ได้บอกไผเด้ บ่บอกไผ บ่บอกไผ มีแต่ลอตเตอรี่แหล้ว เขา หลวงปู่ไปตลาดมื้อนั้นเนาะ บ่มีเงินจักบาท หลวงปู่ฝันแล้ว ฝันว่าเพิ่นเอาปลามาให้ 798 เลยครับ เพิ่นนกอยู่ใกล้เคียงมันมาบอก 77 เลย เขายกทิ่มไปเลยแล้ว
ครับ
เขาบ่จักวัดดอก บอกไปซื้ออยู่พู้นลูก ไปหยังบุ ไปมื้อนั้น
<laughs>
เขาว่า ปลาเลขว่าเขางามอยู่
เออ
บอกอีกแล้วเด้ บอกอีกแล้วเด้
เออ
บอกอีกแล้ว
ได้ต่องวดได้บ่ปู่
เออ เดี๋ยวจะฟ้าวเอาโทรศัพท์ไปว่าให้เบิ่งอีกกัน
เอารถปู่ เอารถปู่ ได้ต่องวดปู่
อันนั้น กูบ่มีเงินจักบาทเนี่ย บอกว่าพ่อ
เออ
บ่มีฮอดเงินโทรในโทรศัพท์ บ่มีหยัง บ่มีว่าสิโทรไปปัดโทรเลยว่าออกงามเดี๋ยว
เออ เออ บ่ยาก ผมสิโทร ผมโทรหาดอกปู่ บ่ยากครับผม
คันยังยกปูนนี่ โอ้ย คนเดียวเสียนี่มันคน แต่ว่าบ่บอกไผ คนก็บ่ทราบ แต่ว่าผู้บ่บอก บ่บอกไผนะ
เออ ครับผม
ผมเงินจักบาทเด้ โอน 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 ใส่โทรศัพท์ให้นักเรียน
ครับผม ครับผม เอาปู่ เอา เดี๋ยวผมสิโอนให้ดอกปู่
เออ บอกลูกนั่นเนี่ยว่า ป๊าด ฝัน บาดเมื่อ หมู่ว่านนี่เมื่อ แบบว่าเมื่อเนี่ยคันเบิดมื้อแหม
เออ โอ้
คันเบิดมื้อ ยาก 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 เป็นหยังน้อวะ
สิได้รับทรัพย์ซั่นละปู่บัดนี้
ได้อยู่ติ โอนให้อาจารย์เด้อ วางนี่นะ
ครับผม เอา เอฟซีครับผม
แต่ว่าไม่จ้าบาทไปใช้กันยาก บ่มีเงินเด้อ
เออ ผู้ใดมีโชคมีหมานกับปู่จ่อยนะครับเนาะ เอฟซีครับผม อย่าคือลืมคิดฮอดคิดถึงเด้อครับเด้อ ปู่ว่าบ่มีเงินเติมฮอดโทรศัพท์ว่าซั่นว่า
ซื้อยาสีฟันแต่ปู่ก็มี
เออ เอา ขาดเบิดว่าซั่น อยู่ในวัดของปู่นะครับเนาะ
จ้า บาดนี้นกเลยมานั่งหัวเราะ คักบ่ สมหน้าบ่ พะนะว่าแหม
โอ้ติ
นกมันมาบอกต่อเด้นี่
โอ้ติ
นี่ โทษ โทษ โทษ
ครับผม
ว่า หลวงพ่อจ๋า หลวงพ่อจ๋า
เออ
หมานบ่ บ่ โอ้ย ขี้ไล่เนาะ พะนะว่า
<laughs>
บ่มีเงินดอก ปู่บ่มีเงินพ่อ ปู่บ่มีเงิน พ่อ บ่ทันโอนมา เพิ่นอยากกินอาหาร หัวอาหารได้บ่
เออ
บ่มีลูก บ่ทันมีเด้อ บ่ทันมีเด้อ บ่บอกผู้ใด เพิ่นบ่บอกใคร บ่บอกผู้ใด
เออ
โอ้ เจ้าคนเงินเขาเนี่ยว่าหลวงปู่มาว่า บอกว่าสิบอกป๊าด แม่ออกก็ได้ยินเนี่ย
เออ
ก็บอกว่าแม่ออกเอ้ย อีลูกหลาน อันนกแก้วสาลิกาทองบอกเลยเด้อ
เออ
บอก 477 477 477 เพิ่นบ่ซ่าในซุมนั้น
เออ
มื้อนี้บอกแล้ว เอา ให้ต้องวัดวะ โอ้ย บ่น่าว่ะ
เออ
โอ้ย จักนี่บ่นะ
เออ
โอ้ ถือกันดี
เออ
ถือกันดี ให้แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนฝันอีก
เออ
ฝันว่าสูนให้กัน สูนแล้วถ้าบัดนี้ โอ้ งามอยู่เลขก็ได้ เลขแบบว่าซื้อง่ายอันนี้ก็ได้
เออ สูนให้ผู้ใดล่ะปู่
สูนให้ปู่ไปแล้ว
โอ้
เอาปืนมา เอาปืนมาให้ สูนให้ยิง
เออ
เพิ่นให้แล้ว แต่ว่าเอาต่องวดเลยบ่
ต่องวดได้แล้วปู่
แต่ว่าบอกเพิ่นเอฟซีนะว่านั่นเท่าใดก็ว่า ว่ามีเงินอีหลี โอ้ย โอ้ย อย่าหลาย
ครับผม ครับผม ครับ เอา
บอกเอฟซีรถ บอกรถ เอาตัวนี้คักอยู่ ครับผม บอกสามงวดเลยเนี่ย งวดที่สามอ่ะ
โอ้ ได้ตก นี่งวดที่สามบ่ปู่ งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งสามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่าง เข้าคักๆ
ลองซื้อ ลองมองซื้อ ซื้อบ่ซื้อสองตัวมันหา แผง 58 นี่ มัน 85 งวดน่ะ
ครับผม 58 ครับผม 85 ออก 58 เออ
เออ บ่ได้ซื้อ เอาไปตัวเนาะ
ครับผม ได้อยู่ งวดนั้นก็ได้ อัน
นั่นล่ะ
เลขปู่เข้าอยู่ งวดนั้นก็ได้
เออ บาดนี้เพิ่นให้ เพิ่นเสียไปจนตลอดนี่
เออ
กักกักกักหัวเราะ เอ้ย จองจอง เอ้ย ได้หลายวะ บ่ ปู่ว่าได้ ปู่ว่ามีหลาย เอ้ย โอ้ย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าหมดนะ
เออ
เอาก็จะ
โอ้ เออ
จัด เอาเหรอ จับมันน่ะ ตัวไหนเหรอ บอกว่า เออ เดี๋ยวโยนได้ลืมว่า เดี๋ยว
ครับผม
เอา ตั้งกล้องเด้อ
ครับผม ตั้งกล้องอะเด้ปู่ พร้อมมาเด้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปอยู่ โอ้ เลขงามอยู่เว้ย ป๊าด โชว์ๆ ได้พุ่มหัวกันด้วย เดี๋ยวเลยว่าลงเมืองก็เดี๋ยวนะ
<laughs> เออ
คือเลย ตัวนี้ปากเลยเพิ่นสิบ่ให้บอกตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
เพิ่น
เออ
ขนาดไปบาท ตัวเทียบมันถามได้โยม
เออ
บาดอาจารย์ว่าสิบอก บ่ ปากไหมเพิ่นบ่สิให้บอก
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ มันบ่เสียบ่ สิว่านี่นะ
เออ
เอา
เอา ตัวใดปู่
695
695
060
060
เออ ล่าง
ล่าง
ปืนเนี่ย ปืนใหม่ศูนย์
ครับผม
ศูนย์หลาย สร้างเสียงเดียวศูนย์หลาย
เออ
เออ 060
ครับ
6 กับ 9 เดียวกันเนาะ
ครับผม
นี่ละ เล่นได้ ยอก
ล่างตัวใดปู่ ล่าง
60
60
เออ 60 70 นี่ละ นี่เนี่ย
60 ตัวเดียวบ่ปู่
แม่น
ล่าง
มันมากที่เล่นมากที่ 060 อันตัวนี้
ครับผม
แต่ว่าตัวอีหลาบอกนี่ 5 6 6 9 5
โอ้ ตัวนี้ ตัว
เน้นได้
ตัวอีหลาบอกคือ 695
เอาลงเสียปากแปดเด้อ 58 ก็ได้เด้อ สิแค่นั้นล่ะ
อันไหนปู่ ลงแต้มหนึ่งคือเป็น 58 บ่ปู่
แม่น ก็
โอ้ แค่นั้น ครับผม
พ่อปากมันฮ้อง มันหัวเราะ โอ้ ดีใจหลาย ครับ อันตีปีปึ๊บปึ๊บครับนะปึ๊บปึ๊บ ลอยมาเลยวะ โอ้ย ปู่มาถึงสามแล้วนาน สามแล้วนาน เหมือนเนาะ
<laughs>
ผมก็หาซื้อเบอร์อื่นมา ผู้ใดซื้อเบอร์มา เราบ่เว้าเด้
ครับ
เราบ่เว้า เราบ่เว้า เราเสียเอิ้นใส่อยู่ปี อยู่ไกลๆ กันอยู่เด้
เออ
แล้วสิสงสัยคิดถึงกันอยู่ไหนบุ
ครับ
ว่านบอกแล้ว บอกว่านเนี่ย
โอ้ บอกว่านที่จะปู่
ดีใจหลายว่าสิได้กินคืออันนั้นนะ
โอ้
ว่าหันว้าย ปู่บ่มีลูกเอ้ย ดีใจอยู่ บ่มีจักบาท
เออ
จะไปหยัง จะไปหยัง
เออ บอกสมน้ำหน้าเลยบ่ปู่
เออ เอางวดนี้ธนาคารเพิ่นลูกเพิ่นเที่ยงสิมา ค่าคนมาแต่ละ
ครับ
ว่าแอ๊กแอ๊กได้บัดนี้
เออ
ว่าแอ๊กไปละ อ๋อ อ๋อ
เออ 695 ว่าติปู่
695 695 นะ
เออ
ฟังเสร็จละ แค่นี้ คนบ่จักได้ย้อนเนี่ยอะไร บ่จัก
เออ ล่างนี่ 60 มันบ่ปู่
แม่น 60
เออ บนนี่ 695
แม่น
อ้าว เอฟซีครับผม ปล่อยต่องวดปู่จ่อยครับ เอฟซีครับผม เออ งวดที่แล้วแตกสามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่าง แตกคักครับ เอฟซีครับผม เห็นว่าไปบอกเพิ่น เขาเจ้าเหมาลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่หลายเหรอ
ครับผม เอฟซีครับผม
ลอตเตอรี่เหรอ
ครับ โอ้ ผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายครับผม สวัสดีครับ
เจริญพรจ้า เอามาให้นะเด้อ โอนใส่โทรศัพท์